อืม นี่ก็เห็ดนี่ และนี่ก็เห็ด แล้วนี่ก็เห็ดครับ ไม่ต้องไปหากินไกลแล้ว สวนหลังบ้านนี่เอง อืม เดี๋ยวนะ ไม่ต้องไปหากินไกลแล้วครับ นี่เห็ด เห็ดตรงฝนนะครับ นี่ลงเชื้อไป ก็เก็บกินตลอด <coughs> และนี่ก็อีก และนี่ก็อีกครับ ตัวนี้จะใหญ่มากนี่ บานเต็มที่แล้วครับ เพราะว่าขอบ ขอบเขาเริ่มแตกแล้ว เท่าที่ผมดูแล้วนะ นี่ขอบเขาเริ่มแตกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองวัดดูว่ามันใหญ่ ได้ขนาดไหน อุ้ย อลังการงานสร้างครับ ไม่ต้องห่วงเลย นี่ แทะแทะแทง ฟืด สามสิบเซนครับ เห็ดโต่งฝนนะครับ สามสิบเซนครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอา นี่ ทีนี้เก็บเห็ดกันครับ เอายังไงดีพี่น้อง สวนเล็กๆบางบ้านเป็นยังไงมั่ง นี่สวนเล็กๆหลังบ้าน นี่ <laughs> นี่ นี่ดอกตุมๆก็กำลังสวย เห็ดโต่งฝนนะจ๊ะ นี่ อันนี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ อุ้ย นี่ โต่งฝน อันนี้ดอกเล็กนะปล่อยให้มันบานซะดอกนี้ ให้มันบานตรงนี้ แล้วก็ มันจะได้ทำเชื้อต่อไป เก็บตัวนี้ก่อนอันนี้ไก่มาเขี่ย ก็เลยต้องเก็บ ว่าจะ ทิ้งไว้ก่อน ไม่ได้แล้วนี้นี่ล้มเลย ปึ๊บนี่ แล้วก็นี่ครับไม่รู้จะเริ่มเก็บจากตรงไหน นี่บานเต็มที่แล้วนะครับ เออจริงๆก็ได้อีกหน่อยนึงครับ แต่คิดว่าเท่านี้กำลังอร่อย ใหญ่มาก เก็บยังไงทีนี้ ตัดแล้ว หว่าแล้วมันยังออกไม่หมด อีกหน่อยนึงก่อน เอาละได้แล้วครับ โอ้โหไม่กล้าหยิบเลย อุ้ย ดูขา ดูขากับแขนนะ นี่ ขากับแขน <laughs> เท่ากันเลย <laughs> กะละมังใส่ ไม่ได้แล้วโอ้ ใหญ่มากใหญ่มาก สุดๆเลยครับ